วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ห้าสิบ บาทนะเป็นการหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับมีวิธีการสร้างรายได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของบิลการถอนเงินครั้งแรกนะครับของแอปหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมนะครับเป็นเกมใหม่ด้วยเนาะผมไม่เคยถอนเงินมาก่อนแต่ว่าเกมนี้มีการถอนเงินแบบสองแบบด้วยกันอันนี้คือผมถอนเงินแบบวิธีแรกเนาะมันจะมีวิธีหนึ่งนะครับซึ่งการถอนเงินมันก็แยกกันคือคะแนนมันก็ให้แยกกันนั่นเองนะซึ่งแอปนี้นะเป็นแอปใหม่ด้วยทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันคือแอปอะไรมีวิธีการสร้างรายได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Happy Match นะครับจากค่ายฮ่องกงล็อกโตนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มาจากค่ายเดียวกันกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cat Up Up นั่นเองนะครับเป็นแอปนี้เกี่ยวกับการผสมแมวนะส่วนแอปนี้เกี่ยวกับการเลือกรูปภาพการจับคู่รูปภาพนั่นเองนะครับตอนนี้นับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะอายุ สาม ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชัน Happy Match ได้นะครับมีรีวิวอยู่ที่ หนึ่งพัน รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นในสองรีวิวนะส่วนหนึ่งของคนที่มาเล่นแอปพลิเคชันนี้ขออนุญาตนะครับทั้งสามท่านด้วยนะครับจากคุณพิมพาพรบอกว่าเกมนี้ดีสนุกเล่นง่ายฝากใส่รหัสเชิญให้เราหน่อยนะจากคุณรัตติมาซอยซอยงามนะขออภัยด้วยถ้าหากว่าผมอ่านชื่อผิดนะก็บอกว่าเล่นง่ายดีค่ะเหมือนกันนะแล้วก็จากคุณกิตติกาบอกว่ามันง่ายมากที่จะได้รับเงินสดทำงานให้เสร็จในตอนนี้ก่อนที่คนอื่นจะรู้หรือคุณพลาดในภายหลังนะครับโอเคนะอันนี้คือในส่วนของรีวิวส่วนหนึ่งนะครับก็มาดูในส่วนของหน้าแอปพลิเคชันกันดีกว่านะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับวิธีการสร้างรายได้แบบละเอียดนะครับแล้วก็การแนะนำเมนูต่างๆแบบละเอียดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับวิดีโอผมเคยสอนมาแล้วผมทำคลิปสอนแยกต่างหากแล้วคุณไปดูได้ผมจะแปะที่ใต้คลิปนี้ไม่ใช่ที่คอมเมนต์เนาะที่รายละเอียดคลิปนะคุณกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีรายละเอียดคลิปโผล่เข้ามา คุณกดไปดูได้เลยนะครับประมาณไม่กี่นาทีเองนะครับคุณจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะวิธีการสร้างรายได้ทั้งหมดเลยอย่างละเอียดมากนะครับส่วนในคลิปนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินนะครับแล้วก็จะมาถอนเงินอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับการถอนเงินนี้ห้าสิบบาทที่ผมถอนไปนั้นผมถอนในรูปแบบของการเชิญเพื่อนนะอันนี้คือผมไม่เคยนะก็คือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะคือในส่วนของการถอนเงินในรูปแบบนี้ปกติคือมันจะ เอาคะแนนหรือเงินนะมารวมกันตรงนี้ก็คือรวมกันกับคะแนนที่เราได้แต่แอปนี้มันแยกต่างหากทุกคนนะแยกต่างหากคือคะแนนเชิญเพื่อนก็คะแนนเชิญเพื่อนนะคะแนนเล่นเกมก็คะแนนเล่นเกมนะครับอ่ะอันนี้คือคะแนนเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถที่ถอนได้นี่ทุกคนนะกดตรงนี้เลยนะกดถอนตรงนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ที่สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติให้ดูนะว่าคือบิลนี้นี่ทุกคนนะห้าสิบ บาทถอนไปวันที่หก ไม่ใช่นะครับวันที่สี่นะเดือนมิถุนายนนะเวลาตีหนึ่งห้าสิบแปดเงินเข้ามาเวลาเงินเข้ามาวันที่ห้านะครับเวลาแปดโมงห้าสิบนาทีก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันกว่านะครับก็ได้รับเงินจริงนะก็เดี๋ยวเราจะถอนอีกที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แล้วทุกคนนะผมจะเก็บสะสมไว้ค่อยถอนนะครับในส่วนของยอดอื่นนะครับจากการเชิญเพื่อนเนาะ ซึ่งเราได้รับอะไรบ้างจากการที่เราเชิญเพื่อนนะหรือการที่เราไปแชร์ลิงก์นะ ก็เขาบอกว่าเมื่อคนที่เราแชร์นั้นเขาเล่นจนถึงเลเวลสองเราจะได้รับทันทีสิบ บาทนะครับอ่าสิบ บาทเลยนะแล้วก็เมื่อเพื่อนของเรานั้นเล่นจนถึงเลเวลห้าเรารับไปทันทีอยู่ที่ยี่สิบ บาทอ่าแล้วก็เมื่อเราเมื่อเพื่อนของเราเล่นไปแล้วก็ถอนสำเร็จเรารับไปเลยสามสิบ บาท และเมื่อเขาเล่นจนถึงเลเวลสิบเรารับไปทันทีอยู่ที่ห้าสิบ บาทนี่ทุกคนเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าห้าสิบ บาทนี่คือห้าสิบ บาทจริงๆหรือมันมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะส่วนอันนี้คือการกรอกรหัสเชิญนะถ้าใครอยากแนะนำเพื่อนให้เขามากรอกตรงนี้กดเข้าไปและใส่รหัสนะครับของคุณนะของผมก็จะเป็นหนึ่งห้าห้าสี่แปดหนึ่งนะครับก็กดคำว่าส่งไปก็จะได้รับอยู่ที่สองบาทนะคุณที่เป็นคนที่ใส่รหัสนี้รับไปเลยสองบาทนะ วันนี้เราจะมาถอนอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบของการสะสมคะแนนหรือธนบัตรสีเขียวตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทจุดห้าห้าสตางค์นะครับซึ่งของผมก็เท่ากับอยู่ที่สิบเอ็ด บาทเองทุกคนนี่ทุกคนเนาะเพราะว่าผมอยู่ในเลเวลที่สามนะนี่ทุกคนนะผมอยู่ในเลเวลที่สามก็รับไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่เลเวลที่แปดขึ้นไปถึงเลเวลยี่สิบก็ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะถอนทั้งหมดเลยนะ และก็ติ๊กตรงนี้ปั๊บเลยแล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะก็ผมขอใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับอ่านี่ทุกคนนะเราก็ส่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอนะครับรอให้เงินเข้ามาเนาะและก็เขาแจกเงินฟรีกับเราอยู่ที่สิบ บาทเนาะซึ่งสิบ บาทตรงนี้นะคิดเป็นอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บาทนั่นเองนะก็ถ้าเราอยากรับก็กดคำว่ารับด้วยความดีใจนะแล้วก็ดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะก็กดรับเลยนะครับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีด้วยกันตรงนี้นะครับผม เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปกดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เราได้มาอยู่ที่อ้อ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับของ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ บาทเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนี่ทุกคนนะก็ไปดูวิธีการหาธนบัตรกันต่อนะครับ อันนี้ผมสอนไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะใครอยากดูแบบเต็มก็ดูวิดีโอที่ผมแปะไว้แล้วกันเนาะก็เป็นการหาคะแนนธนบัตรนะจากการที่เราเล่นเกมแล้วก็เช็คอินนะครับอ่าเช็คอินได้หรือเปล่าเช็คอินได้ทุกคนนะนี่ทุกคนเนาะได้มาวันที่หนึ่งนะครับวันที่สองนะครับอ่าได้มาแล้วก็จากการที่เราลองเล่นเกมนี่ทุกคนนะลองเล่นเกมคือเกมเหล่านี้นะครับก็ไปทำภารกิจของเกมแล้วก็จากการที่เราเชิญเพื่อนนะครับที่เราจะได้เป็นธนบัตรสีเขียวแล้วก็จากงานประจำวันนะก็จะมีทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญไม่มีนะมีธนบัตรอย่างเดียวนะครับชวนเพื่อนรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวตรงนี้เนาะก็อันนี้ก็ไปเชิญได้เลยตรงนี้นะครับผมนะก็อันนี้ก็ ห้าบาทเนาะอันนี้ก็สี่บาทเนาะแล้วก็อันนี้สามบาทเนาะคือภารกิจเหล่านี้นะครับเราก็น่าจะเข้าใจนะดูโฆษณาห้าครั้งรับไปสามบาทดูโฆษณารับเหรียญทองนะสามบาทนะสามครั้งดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นอันนี้ไม่ต้องทำนะ ภารกิจไหนที่มีการดาวน์โหลดแอปไม่ต้องไปทำนะครับแล้วก็อันนี้คือลองเล่นเกมนะครับอ่าห้าหกด่านเนาะ หกด่านก็หกครั้งก็คืออยู่ที่ห้าบาทนะไม่ใช่หก หกด่านคือหกครั้งนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนห้าคนนะครับไป หนึ่งพัน บาทเนาะก็ลองเล่นเกมตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าด่านด้วยกันตรงนี้นะครับอ่าก็โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอันนี้ก่อนนะก็ตอนนี้อยู่ในระดับที่ห้านะกดไปนะเป็นในสองแตงโมไปนะครับมันเป็นเกมง่ายคือการจับคู่นะครับ อ่าเรียบร้อยทุกคนนะก็ได้มานะครับอันนี้คือเขาจะสุ่มให้กับเราสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเราอยากรับตรงนี้รับเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับตรงนี้นะเราก็กดกากบาทปิดไปนะถ้าเราไม่อยากได้แต่ว่ามันก็ให้เราดูวิดีโออยู่ดีฉะนั้นก็แนะนำให้เรากดดูวิดีโอดีกว่าเพื่อที่เราจะได้รับนั่นเองนะถ้าเราไม่ได้กดเราก็ไม่ได้รับนั่นเองนะครับทุกคนนะ อ่าโอเคอันนี้ผมก็ดูใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นกากบาทปิดไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะเราก็ ไปเล่นต่อได้เลยนะครับอันนี้ก็อ่านเลือกต่อนะครับ ถ้าเลือกผิดไม่ได้นะต้องเลือกจับคู่ให้ถูกนะ คู่ของผลไม้ของมันนะครับอ่าเราก็จับคู่ให้ถูกนะ อ่าแบบนี้เองทุกคนนะเป็นเกมง่ายๆนะครับแล้วก็จบตาปั๊บก็มีวิดีโอให้เด้งออกมาแล้วก็กดรับแล้วก็ดูวิดีโอไปนะครับเราก็จะสุ่มนะในส่วนการรับเงินสีเขียวหรือธนบัตรสีเขียวเพื่อที่เราจะสะสมแล้วก็ไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ดูวิดีโอจนจบไปแล้วรับไปอยู่ที่ สามบาทจุดเก้าเจ็ดสาม สตางค์ด้วยการกดคำว่ารับด้วยความยินดีนะต่อมาเราก็เล่นเกมกันต่อเนาะอ่าเราก็เลือกเกมกันเลยเนาะ แต่ถ้าหากว่าเราจะหาเหรียญสีเหลืองตรงนี้ก็คือนี่ทุกคนเห็นไหมสังเกตไหม กดนะครับรับไปเลยนี่ทุกคนนะรับไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนาะกดคำว่ารับตอนนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับอ่ะกดไปเลยแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ไปกี่เหรียญทองด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะผมได้รับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญด้วยกันกดเข้ามารับด้วยความยินดีเนาะเหรียญทองนะเหรียญทองเอาไว้ทำอะไรนะเหรียญทองเอาไว้ทำอะไรนะก็นี่ทุกคนนะอันนี้คืออันนี้ของเหรียญทองเนาะเอาไว้ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นแบบที่สามแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าสามารถถอนได้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงผมจะสะสมเหรียญทองไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งถ้าสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับผมน่าน่าจะเป็นในส่วนของ หนึ่งหมื่น คะแนนนะเราถึงจะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับผมโอเคนะแล้วก็ที่เหลือก็ไปทำภารกิจกันต่อได้เลยนะครับทุกคนนะอันนี้คือภารกิจที่เราทำเมื่อกี้ยังไม่สำเร็จเลยทุกคนนะก็เราก็เล่นกันต่อเลยทุกคนนะก็ นี่เช็คอินก็ยังไม่ได้เช็คอินก็เช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองเช็คอินกันว่าจะได้ไปกี่คะแนนด้วยกันนะครับก็กดไปแล้วก็มาดูกันตอนที่ผมเช็คอินจนจบตรงนี้นะโดยการดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะผมเช็คอินไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ได้รับมาที่สิบห้าบาทตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่สิบห้าบาทดีก็คือว่าเรานะต้องกดรับดูวิดีโอต่อตรงนี้ทุกคนนะเราถึงจะได้อยู่ที่สิบห้าบาทตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่ารับตอนนี้แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบแล้วก็อ่ารับไปสามบาทด้วยกันเมื่อกี้นะครับอ่าแล้วก็มีวิดีโอเด้งเข้ามาต่อเนาะจะบอกว่าแอปนี้นะครับวิดีโอเยอะมากถ้าเราไม่อยากดูก็กดปิดไปแล้วก็กดเข้ามาใหม่แบบนี้ทุกคนเนาะซึ่งผมบอกว่าเลยนะครับแอปนี้นะถ้าหากว่าพูดโดยตรงนะตรงๆเลยก็คือว่าเล่นเกมไปก็คืออีกแบบหนึ่งแต่ว่าการหารายได้จริงๆคือการดูวิดีโอนั่นแหละทุกคนเนาะแต่ถ้าคุณไม่อยากดูวิดีโอนะเราไม่อยากดูโฆษณานะแต่เราอยากได้ตังค์จากแอปนี้ก็ นี่ทุกคนนะภารกิจนี้ภารกิจเดียวคือการเชิญเพื่อนเนาะกดเชิญทันทีแล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งไปยังเพื่อนของเราหรือไปโพสต์ที่กลุ่มหาเงินฟรีต่างๆนะครับเมื่อมีคนสมัครเข้ามาให้เขานะครับใส่รหัสเชิญของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับเราถึงจะได้รับคำแนะนำนะแต่ว่าต้องให้เขานั้นเล่นแอปนะจนถึงเลเวลที่สิบนะเราถึงจะได้รับทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยบาทตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ในสองคลิปนี้นะผมอยากจะบอกว่าแอปนี้ก็ถอนเงินได้จริงนะครับในสองคลิปนี้ก็มาฟังทนนะมาการันตีว่าแอปนี้สามารถที่จะหารายได้ได้จริงนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะตอนที่ผมนั้นสามารถที่จะถอนเงินได้อีกครั้งหนึ่งหรือตอนที่บิลการถอนเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้อยู่ที่สิบเอ็ดบาทนั้นเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็จะอัดคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับคืนนี้มีการแจกโค้ดอั่งเปาเวลาประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่มห้านาทีนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ในสามทุ่มสิบนาทีเนาะถ้าว่าใครสนใจนะครับก็มารับอั่งเปาได้คืนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์น่าเจอกันใหม่นะครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ